สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้พามาหามิ้มหาผึ้งครับผมนี่ครับหมายในป่าเลยนะครับเนาะ นี่ครับ เดินมาเจอครับผม เจอมิ้มครับผมนี่เอาน้ำหวานครับ นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีรังอยู่แถวนี้ไหมเนาะ นี่ครับ เห็นไหมครับผม มิมครับผม ครับบินเต็มเลยครับผม มาเอาเกสรเนาะ แต่ไม่เห็นตัวผึ่งครับเห็นแต่มิมครับเต็มเลยครับผม มีมิมเยอะเลยครับมาเอานะครับผม ก็ต้องหาดูละแวกนี่นะครับว่ามันจะมีไหมเนาะ โอเคครับไปเลยครับพี่น้อง เจอแล้วครับผมรังน้อยครับผม นี่ครับ ไซส์มินิเลยครับอันนี้ครับ อือหือ รังใหญ่มากพี่น้อง จากภาค ครับพี่น้องครับเจอครับรังหนึ่งครับเนี่ย
ฉลาดอย่างนี้เนาะ
โอ้อยู่กลางกอเลยครับ เพิ่งนาแรงครับพี่น้องเขากอไผ่หมดเลยครับเนี่ย นี่ครับป่าเนี่ย เข้ามาในป่ากับดงไผ่ครับ ตามล่ามิมล่าผึ่งพี่น้อง นู่นครับกลางกอเลยครับ ปล่อยพันหนึ่งเหรอครับหลังนี่ นี่ครับผมหลังที่สองครับผม เจอแล้วครับ ครับผม หลังสวยเลยครับนี่ ขออนุญาตเอาพี่น้อง ครับพี่น้องโอ้โห สุดยอดเลยครับนี่
อยู่เป็นกลุ่มเลยเนาะ
ครับนี่
โอ้นกเมฆ
นี่ครับอือ
บินสั้น
ใช่เนาะโยมครับพี่น้อง โอ้หัวน้ำสองโลมั้งครับนี่
ใหญ่เลยแล้ว
ไปครับ